ใครหมุนพัดลมมาใช่มันจะต้องหมุนพัดลมมามันย้อนมันสดแต่มันภาพมันอันนี้มันเสียงมันอันนี้ เอาพัดลมมาตัวเนี้ยตัวอัดคลิปอยู่ มากินข้าวจ้ะพี่น้อง ขนมเส้นนี่คือเก้าเด้อค่ะเด้อ มากหลาย พี่น้องอีสานบ้านเฮาเนาะน้องนุ่งพี่น้องมา
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
น้องมาต้องเฮ็ดน้ำยาขนมเส้น
นะ
กินกับ
แม่กินข้าวเจ้าก็หมูไข่ปลา
บ่เจ้า
น้ำมันเว้นกินข้าว
กินข้าวเหนียว ป้าจาน
น้ำเช้ากินข้าวเหนียว
แซ่บเลย กินอีกซะบ้าง
มามามากินน้ำกันเขียว ชีวิตมันฮ้อน เขาอุตส่าห์เฝ้าย่านมันย้ายพรไปอุ่น มันฮ้อนหรอ มาใจมากิน
นี่จังว่า
ธรรมชาติชีวิตอีสานบ้านเฮาจะมีลูกมีหลานมีพี่มีน้องมา สิ่งแรกที่เฮ็ดคือ ลาบงัว แกงไก่ขนมเส้น ไม่ซ่อนกินข้าวหมกปลาสลิดหมกไข่ปลาสลิด น้ำยาปลาแดก แต่ว่าใส่กะทิจ้ะพี่น้องใส่กะทิใส่ปลาแดก
ลองเบิ่งกันนะกินกับข้าวเหนียวคือเจ้าเบิ่งสิแซ่บบ่
นั่งเพิ่งเลย นั่งเพิ่งเยอะอ่ะ โจมา กินกับข้าว เราค่อยๆใส่ไปเอาเบิ่งอ่ะ กินกับข้าว
เด้อครับพี่น้องกินนมเส้นลองเบิ่งคือยายหยือเบิ่ง
มึงก็กินแต่ใดคือเก่าล่ะมึงก็กินคือกันล่ะ
บ่ได้ลองเบิ่งโดนแล้วนะ
มึงสิมาคือได้เหนือกินอีหยัง ลูกอีแม่กินแบบนี้บ่ทุกคน
แซ่บแซ่บอยู่
แซ่บอยู่ติร้อง อืม
แซ่บกันกิน
ก๋วยเตี๋ยวกับข้าวก็เคยกินมาแล้ว
นั่นเฮากินแบบนี้ทุกคน
ไปซื้อกะลักกินน้ำทางมาตัวบางอันนี้
ค่อยๆค่อยๆเบิ่งแต่ละคนจะใส่ไปจะใส่นะ
สดเส้นมันแล้วก็จ้ำน้ำ
ระวังกลางปลาเนาะ ชื่อ
กินก๋วยเตี๋ยวกับเอาลูกชิ้นไว้สุดท้ายติ
อ้ายมาเห็นมาซิมเบิดซ้ำ น้องวัน มันไม่สวยขยะจัง มกน้ำใหม่
เดี๋ยว
ขนมเส้นเนี่ย เฮ็ดบ่ได้แซ่บบ่นั่น
แม่น
บุยบายบุยบายซ้ำยังอยู่กัน คุยทำยังไง
ต้องเมืองเหรอลูกอีแม่มักเบิดทุกคน ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวกับขนมเส้น โอ้ย ก๋วยเตี๋ยวกับข้าว ขนมเส้นกับข้าว
แม่นอัน กินคำใหญ่ๆ กินคำน้อยบ่แซ่บดอก
คือคำใหญ่ๆ หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้
อยู่ทั้งมื้อพอเนาะ แซ่บอีหลีมักพี่น้อง หมกหน่อไม้ กินได้ทุกคาบ
หมกหน่อไม้นี่เป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับเฮาแล้ว
เอาใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ไทย ใหญ่ๆ ไทย ไทย ใหญ่ๆ ไทย
ปวดแข้งปวดขา
ไทย ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ อ้ำ
บ่ไปพิจารณามันอยู่ปานนั้น กินแล้วก็แล้วไป ไปจน จะไปเรียกแนวกิน กินได้ก็อ้วน
คุยหมกหน่อไม้ โอ้ย แซ่บน้องเอ้ย เอ้ยก็เหลียมือ น้องก็เหลียมือ แซ่บแล้ว
ตู้กับข้าวแต่น้อยจนใหญ่ บักแก้วก็ได้
เอาคือนั่งเบิ่งเลยปะเนี่ย อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
เอาน้ำไม่ใส่หรอก เอาน้ำมาเหรอ
น้ำอยู่พุ่นเราก็จะออกไปอยู่
เดี๋ยวเอามา
ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไปว่างมาก็ไปพักผ่อนหน่อย
เอามันหมดนะ เหลือหลาย
เอาคำใหญ่ เขียว
เอาอะไรมื้อแลง
เขียวคำใหญ่ เอา
คำใหญ่ เอา
สุดท้าย
เอาล่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
มักย่อง
<laughs>